สวัสดีครับวันนี้หมอธันย์ส่องดวงกลับมาส่องดวงให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกแล้วครับคลิปนี้หมอธันย์จะส่องดวงคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับใครเกิดวันอาทิตย์อย่าเพิ่งไปไหนนะครับใครไม่เกิดวันอาทิตย์ก็ฟังได้นะแล้วไปเล่าหรือแชร์ให้เพื่อนๆคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือคนที่รู้จักในวันอาทิตย์ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเดือนนี้การงานคนวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนาถือว่าดีเลยนะครับนะสำหรับใครโดยเฉพาะคนที่กำลังหางานหรือคิดที่จะเปลี่ยนงานนะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันกับหมอธันย์ส่องดวงนะครับก่อนที่จะไปเริ่มดูนะครับเริ่มฟังกันนะครับว่าวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดหัวใจเข้ามากดคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับที่ทำให้หมอธันย์มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอย่างนี้ต่อไปนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดสามารถกดได้เลยนะครับกดแล้วจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามหมอธันย์ได้นั่นเองนะครับเวลาหมอธันย์มีคลิปอะไรดีๆแบบนี้นะครับเพราะหมอธันย์ทำคลิปดูดวงสำหรับคนทั้ง7วันไว้ล่วงหน้านะครับก่อนเดือนนั่นเองนะครับอย่างเช่นตอนนี้หมอธันย์ก็เริ่มทยอยปล่อยออกมาครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับก็สามารถอัปเดตและฟังก่อนใครที่นี่กับหมอธันย์ส่องดวงนะครับนอกจากจะ สามารถดูดวงประจำเดือนในแต่ละคนในแต่ละวันของคนทั้ง7วันแล้วก็ยังสามารถมีไลฟ์สดด้วยนะครับหมอธันย์ขึ้นไลฟ์สดทุกวันเป็นประจำนะครับสามารถเข้าไปดูตอนที่หมอธันย์ไลฟ์สดได้ถ้าใครมีคำถามก็ถามกันสดๆตอบกันสดตอนไลฟ์สดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะดูส่วนตัวก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่โปรไฟล์นะหมอธันย์ก็เปิดให้จองคิวดูดวงส่วนตัวทุกวันนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่โปรไฟล์นะถ้าใครสนใจที่จะดูแบบเจาะลึกลงรายละเอียดนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องของคนวันอาทิตย์ใครที่เกิด วันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายน 2568 เรื่องการงานจะเป็นอย่างไรอย่างที่หมอธันย์บอกไว้นะครับว่าถือว่าดีเลยนะโดยเฉพาะคนที่กำลังหางานหรือคิดที่จะเปลี่ยนงานใหม่หรือคิดที่จะโยกย้ายนะครับในเดือนมิถุนายนนี้คนวันอาทิตย์มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มงานใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้แน่นอนหมอธันย์ส่องดวงให้แล้วนะครับโดยเฉพาะใครที่เพิ่งจบมาใหม่ๆนะหรือว่า อยู่ในแผนกหรืออยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนะครับในเดือนนี้มีโอกาสที่จะขอปรับเปลี่ยนขอโยกย้ายหรือขอ สมัครงานที่ใหม่ก็จะได้รับการตอบรับนะครับหรือใครที่รออยู่ก็จะได้ถูกเรียกบรรจุถูกเรียกสัมภาษณ์งานในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนนะครับนะแต่ที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงนี้นะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่ว่ามาพร้อมอะไรมาพร้อมกับความเหนื่อยความลำบากนะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าใครคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงงานนะ ถ้าคิดว่าเปลี่ยนแล้วจะสบาย ไม่ใช่นะในเดือนนี้ให้คุณพักเบรกไว้ก่อนนะถ้าคุณคิดที่จะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนบริษัทไปเจอบริษัทที่สบายแผนกที่ดีกว่าคิดว่าไปแล้วมันน่าจะสบายเห็นคนอื่นเขาไปกันแล้วสบายเนี่ยนะครับแต่ในเดือนนี้คิวของคนวันอาทิตย์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงจริงดีจริงนะครับแต่ว่าจะต้องเจอกับความเหนื่อย ทีเดียวนะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเพราะงานทุกอย่างที่จะต้องทำใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดแล้วก็มีความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามาทำให้เราต้องเหนื่อยในเรื่องของการใช้ความสามารถใช้ความคิด งานที่มีปัญหาก็มีเข้ามาแน่นอนนะครับสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานใหม่นะพูดง่ายๆว่างานใหม่ที่จะเข้ามานี่ไม่ใช่งานที่สบายเหมือนที่คนอื่นเขาบอกเหมือนคนอื่นที่เขากล่าวมานั่นเองนะครับนะ <laughs> เพราะดวงนั้นดวงจะมีอุปสรรคอยู่นะแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นการฝึกฝนตัวเองที่ดีนั่นเองนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับเรื่องการงานนะครับ รวมถึงบัณฑิตจบใหม่หรือคนที่ยังหางานไม่ได้นะในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้งานนะครับแต่ก็เป็นงานที่หนักและก็เหนื่อยนะครับขอให้เริ่มต้นไปก่อนให้สะสมประสบการณ์ไปก่อนนะอย่าเพิ่งเลือกนะครับตอนนี้นะมีโอกาสก็ทำไปก่อนนะถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะร้อนแหละถึงมันจะไม่เป็นสิ่งที่เราชอบนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในการเริ่มต้นครั้งนี้เชื่อได้เลยว่าเป็นการประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราแน่นอนนะสำหรับคนวันอาทิตย์แน่นอนนะครับเพราะจะสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตข้างหน้าได้ด้วยนะครับรวมถึงคนที่คิดจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนแผนกกระทรวง ทบวงกรมอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนนะครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับสามารถมีโอกาสได้เปลี่ยนมีคนคอยชี้แนะมีคนคอยบอกว่าไปตรงนู้นไปตรงนี้แล้วมันจะได้เปลี่ยนทำแบบนู้นแบบนี้แล้วมันจะได้เปลี่ยนนะครับนะก็มีโอกาสเช่นกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับอย่าคิดว่าการเปลี่ยนครั้งนี้จะสบายนะ การเปลี่ยนครั้งนี้ไม่ให้สบายนะแต่ไปลุยงานนะครับ <laughs> เป็นการลุยงานเป็นการเริ่มต้นการบุกเบิกอะไรที่มันใหม่ๆดีๆเข้ามานะครับแต่รับรองว่าการบุกเบิกนี้เป็นการบุกเบิกที่ให้ประสบการณ์ที่ดีกับคนวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายน 2568 แน่นอนหมอธันย์ส่องดวงให้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามหมอธันไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์รับคำพยากรณ์เข้ามาหรือว่าแชร์กันให้เพื่อนๆได้รับรู้รับชมไปพร้อมๆกันด้วยนะครับสำหรับใครเลยนะครับสำหรับเรื่องการเงินของเดือนมิถุนายน 2568 นะครับสิ่งที่ต้องระวังเรื่องอะไรเอ่ยในเรื่องของการเงินก็คือในเรื่องของการใช้เงินนะครับในเดือนนี้คุณจะต้องระวังกันให้มากๆนะครับเพราะว่าอย่างเช่น เรื่องของการงานนะครับที่หมอธันบอกไปแล้วนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับในช่วงรอยต่อการเปลี่ยนแปลงการใช้เงินจะต้องมี ความระมัดระวังกันให้มากขึ้นใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีโอกาสการเงินในเดือนนี้มีโอกาสที่จะฝืดเคืองเข้าไปได้นะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายก็จะมีเพิ่มขึ้นแบบที่เราไม่ตั้งตัวนะครับอยากจะมีค่าที่เราไม่ทันคิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็จะมีเข้ามานะครับค่าใช้จ่ายแบบฉุกละหุกทันด่วนอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยครับทำให้การเงินของเราอาจจะสะดุดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนการเงินดีๆในเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะครับนะใครที่คิดจะกู้ยืมเงินในเดือนนี้ก็ต้องรีบทำให้เสร็จนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ผ่านนะ ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ต้องระวังกันมากๆนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรไม่ควรจ่ายก็ควรจะงดไว้ก่อนอะไรจ่ายก่อนจ่ายหลังนะครับพยายามหมุนให้ถูกวันถูกเวลาถูกฟันเฟืองมันจะได้ไม่ต้องสะดุดนะครับเพราะในเดือนนี้คุณจะมีรายจ่ายที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นต้องเผื่อเงินฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับเงินฉุกเฉินต่างๆในเดือนมิถุนายนต้องมีไว้นะครับห้ามใช้จ่ายแบบ ไม่ได้วางแผนนะเดือนนี้เราต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอย่างที่หมอธันย์แจ้งไปนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้วางแผนไว้จะเกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะการงานนะครับการงานมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแต่มันจะมีความเหนื่อยความยากลำบากเข้ามาด้วยส่วนรายละเอียด ปลีกย่อยต่างๆก็สามารถไปดูได้ในเรื่องของการงานของคนวันที่ในเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงการเงินก็จะมีการสะดุดหรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนต้องวางแผนดีๆนะครับในเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าการเงินอย่างที่แจ้งไปนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นที่เรามองไม่เห็นเกิดขึ้นนะทำให้เราต้องใช้จ่ายมากผิดปกติในเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆนะครับถึงจะโอเคและก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับในเรื่องของการเงินนะครับ ย้ำต้องวางแผนนะครับกับหมอธันย์ส่องดวงนะครับดีกว่านะครับสำหรับ เรื่องของการเงินไปแล้วนะ <laughs> ขออภัยนะครับในเรื่องของความรักนะคลิปนี้จะเรื่องของความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับวันอาทิตย์นะในเรื่องของความรักเอาสำหรับคนที่โสดอยู่แล้วกันนะในเดือนนี้บอกไว้เลยนะคนที่เป็น คนที่เกิดวันอาทิตย์นะมีโอกาสที่จะเจอรักแบบ รวดเร็วฉับพลันทันด่วนนะเจอแล้วชอบปุ๊บจ้องตาแล้วใช่ปั๊บเลยอะไรเงี้ยจะมีเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับนะเจอแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะเดือนนี้คุณจะใจเร็วใจร้อนรุ่มในเรื่องของความรักมากเลยนะครับเพราะว่า เจอแล้วมันชอบเจอแล้วมันใช่นะครับในเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของอะไรเรื่องของการคบกันอย่างรวดเร็วเกินไปนะครับนะต้องค่อยๆดูค่อยๆพูดค่อยๆตะล่อมกันไปนะครับ <laughs> อย่าด่วนใจเร็วนะเดี๋ยวไก่ตื่นนะเดี๋ยวไก่ตื่นนะครับมีเกณฑ์ว่าคุณจะรักเขาแบบชอบเขาแบบแล้วก็ลุยเข้าไปสอบถามเขาจนเขากลัวจนเขาตกใจนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะคนวันอาทิตย์ต้องระวังนิดนึงระวังใจของเรานั่นเองนะอย่าด่วนใจร้อนตัดสินใจทำให้เขาตกอกตกใจว่ามารวดเร็ว ทันด่วนเหลือเกินอะไรแบบนี้อะไรจะขนาดนั้นนะแบบนั้นนะบางคนก็มีความสงสัยมีความระแวงเกิดขึ้นในตัวเราแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราจริงจังและชอบขนาดไหนนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์ในเดือนนี้และก็โสดนะจะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็จะมีความรักที่มากขึ้นเป็นพิเศษนะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งคบกันคนที่อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งนะครับความรักในเดือนนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นนะทำให้ อะไรที่มันมากเกินไปก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะมันอาจจะกลายเป็นความหึงหวงเกิดขึ้นได้นะครับในเดือนนี้นะมีเกณฑ์ความหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะครับ เราต้องทำอะไรที่มันพอดี balance นะครับความหึงหวงนั้นก็จะได้เป็นเรื่องที่น่ารักนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดมีมากไปก็จะกลายเป็นเรื่องรำคาญเรื่องของอะไรที่มันมีเยอะเกินไปนั่นเองนะฝ่ายตรงข้ามหรือคู่รักของเราหรือแฟนของเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญกับเราในเดือนนี้มากเป็นพิเศษนะครับต้องคอยดูคนรอบข้างด้วยนะตัวเราอาจจะไม่เห็นนะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำเรามีความรักเรามีความรู้สึกดีๆที่จะทำให้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ สามารถ ค่อยๆศึกษากันไปค่อยๆดูกันไปนะครับในเดือนนี้ความรักถือว่าดีทีเดียวนะครับจะเจออะไรดีๆและทำให้ความรู้สึกความรักดีๆเกิดขึ้นสำหรับคนวันอาทิตย์แน่นอนนะครับแต่ที่อย่างที่หมอธันย้ำไปนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะในเรื่องของความอะไรที่มันมีมากเกินไปนะครับฝ่ายตรงข้ามอาจจะรู้สึกว่า มันเยอะไปไหมมันมากเกินไปไหมหรือว่ามันเป็นการที่ หึงหวงมากเกินไปหรือเปล่านะครับเวลาอะไรที่เรามีมากเกินไปโดยเฉพาะคนวันอาทิตย์นะเวลาทำอะไรก็ทำจริงจังนะครับนะพอทำจริงจังแล้วฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะแบบ ใจเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่า ขนาดนั้นนะไม่ต้องไปหึงขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ถือว่าดีนะโดยรวมนะในเรื่องของความรักนะครับในเดือนมิถุนายนขออภัยนะในเดือนมิถุนายน68นี้นะครับถือว่าความรักคนวันอาทิตย์ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องลดความใจร้อนของเราลงนิดนึงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังแบ่งเป็น2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องของความคิดนะครับเดือนนี้คุณจะมีความคิด ที่ยุ่งเหยิงมากต้องระวังให้มากๆนะครับเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะครับความรักก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าคุณไม่ ทำให้มันใจเย็นลงนะครับเพราะเดือนนี้คุณมีความใจร้อนนะเป็นความใจร้อนของคนสไตล์วันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับแต่เดือนนี้มันก็จะมีมากขึ้นนะครับพอมันมีมากขึ้นอาจจะมีความคิดที่ไม่ถูกใจไม่ตรงกับใจทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้ต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสุขภาพนะอาจจะมีปัญหาเรื่อง ความคิดมากปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับเกิดขึ้นได้นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ2568นะครับต้องระวังอ่ะส่วนเรื่องที่2เรื่องอะไรเรื่องระวังเกี่ยวกับเรื่องของมีคมต่างๆนะการใช้ของมีคมใครที่ทำงานใกล้ใกล้กับของมีคมต้องระวังให้มากๆนะครับหรือการอุบัติเหตุนะครับอาจจะมีการเสียเลือดขึ้นมาได้นะครับเสียเลือด แก้ไขได้ยังไงครับด้วยการแก้เคล็ดด้วยการไปบริจาคโลหิตซะหรือไปทำฟันไปทำอะไรก็ได้ให้มันมีเลือดออกมาแทนนะเราจะได้ไม่ต้องไปเจ็บอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องมีดบาดหรือก็อุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับคนวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนนะครับ2เรื่องนี้นะครับต้องระวังนะอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุทางของมีคมหรือว่าอะไรนะแต่มันไม่ได้หนักมากนะครับมันจะต้องมีการเจ็บเนื้อ เจ็บตัวเท่านั้นเองนะครับนะต้องระวังนะครับ2เรื่องนะเรื่องสุขภาพเรื่องของความคิดต้อง ลดความเครียดลงมาหน่อยนะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอย่างที่หมอธันย์แจ้งไปนั่นเองนะครับ ก็ถ้าระวังแล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณนะครับในการที่ระวังและดูแลตัวเองให้ดีนั่นเองนะครับหมอธันย์ก็ดูให้แล้วนะครับถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องระวังให้มากๆนะครับพยายามผ่อนคลายหาเวลาไปผ่อนคลายออกกำลังกายท่องเที่ยวในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างพักผ่อนบ้างนะครับเพราะเดือนนี้อย่างที่บอกไปนะการงานมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงดูเรื่องการงานได้เลยนะหมอธันย์ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับผมอ่ะต่อเลยนะเรื่องโชคลาภมาดูซิว่าเครียดจากการงานแล้วเครียดจากเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นยังไงในเรื่องของโชคลาภนะครับหมอธันย์ดูให้เรียบร้อยนะในเดือนนี้ อย่าเลยนะ <laughs> อย่าไปหวังพึ่งโชคลาภนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะเดินหน้าต่อเลยนะครับเดินหน้าต่อเลย move on จากเรื่องของ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลยนะอย่าไปหวังพึ่งในเดือนนี้นะครับลุยเต็มที่กับเรื่องงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ชอบเล่นอยู่แล้วแต่คนวันอาทิตย์ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะในเรื่องความเสี่ยงดวงเชื่อและชอบในเรื่องของความสามารถอยู่แล้วนะแต่ก็ต้องมีบ้างแหละสำหรับท่านที่ชอบความ เสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงได้ตามปกตินะครับแต่ว่าลดเพดานความเสี่ยงลงมานิดนึงนะครับ อย่าไปหวังพึ่งเยอะอย่าไปหวังมากเยอะนะครับเดี๋ยวมีความเครียดขึ้นมาอีกนะถ้าหวังเยอะหวังมากเดี๋ยวจะมีความเครียดเกิดขึ้นมาได้นะครับในเดือนนี้นะมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์เรื่องความเครียดนะครับนะเพราะฉะนั้นลุยงานเต็มที่นะ ทำงานให้เต็มที่รับรองผลออกมาดีเกินคาดแน่นอนนะครับเรื่องโชคลาภพักไว้ก่อนในเดือนมิถุนายนนะครับเล่นเอาพอสนุกขำๆไปนะครับสุขภาพก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของ ความเครียดแล้วก็อุบัติเหตุจากการของมีคมใครที่ทำงานแก้ของมีคมต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็น2เท่าเข้าไปนะครับเดินทางก็ต้องระวังเพิ่มอีกนิดนึงนะครับดูซ้ายดูขวาให้ดีนั่นเองนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามหมอธันย์ไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอธันย์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่กับหมอธันย์ส่องดวงสวัสดีครับ